สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีด้วย
<laughs> สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับ เรื่องครูในดวงใจของผมนะครับ ซึ่งมีอาจารย์ธาริรัตน์สุนิพันธ์นะครับ ที่ เป็นครูในดวงใจที่สุดของผมนะครับ ประทับใจแล้วก็ตื้นตันมากที่สุดครับผม
คือติดต่อใครไม่ได้แล้ว
ติดมาให้อาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นสิ เรามาคำถามแรกนะครับอาจารย์แนวคิดที่มีต่อวิชาชีพครูครับอาจารย์คิดรู้สึกไงครับ
ด้วยความเป็นวิชาชีพก็ต้องบอกว่ามันคำว่าวิชาชีพเนี่ยก็คืออาชีพใช่ไหมฮะแล้วก็ครูเนี่ยก็คือครูก็หมายถึงว่าอาชีพที่เป็นครูเป็นผู้สอนเพราะฉะนั้นการมีวิชาชีพก็หมายถึงว่าการต้องการสร้างบรรทัดฐานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ของครูทั้งประเทศ
อืม
นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนที่เป็นครูเนี่ยแล้วมีมาตรฐานเดียวกันนั่นหมายความว่ามันเป็นการยกระดับวิชาชีพของความเป็นครูของครูไทยทั้งประเทศ
ครับผม ไม่ต่อสักนิดเลยอาจารย์
ไม่ต่อแล้ว
อันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยความภาคภูมิใจของอาจารย์นะครับ
เตรียมมาแค่นี้เตรียม
เมื่อประกอบวิชาชีพครูนะ
ต้องบอกแน่นอนความเป็นครูเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องสั่งและต้องสอนนะทั้งในเรื่องของ วิชาการเรื่องของการใช้ชีวิต ต่างๆเนี่ยมันคละรวมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นความเป็นครูมันไม่ใช่แค่เรื่องของในห้องเรียนอย่างเดียวมันเป็นเรื่องที่ต้องสั่งสอนนอกห้องเรียนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้สอนคน ไม่ว่าจะกี่คนก็ตามเนี่ยนะครับเราควรจะต้อง ชี้แนวทางให้เขาไปในทางที่ดีทางที่ถูกต้องไม่ว่าในเรื่องของวิชาการและของการใช้ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทุกคนก็ต้องภาคภูมิใจเป็นเรื่องธรรมดาทุกอาชีพแหละภาคภูมิใจแต่ว่าด้วยความเป็นครูเนี่ยมันก็จะภูมิใจเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างคนสร้างทั้งความรู้สร้างทั้งคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมนั่นแหละมันจึงนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ที่เรามีในวิชาชีพของเรา
โอ้โหอาจารย์
พอไหม ซึ้งไหมน้ำตาไหลอ๋ออร่อยอยู่แล้ว
หล่อเลยครับอาจารย์ ตอนแรกก็หล่ออยู่แล้วตอนนี้หล่อขึ้นมาแล้วอาจารย์โอ้โหอาจารย์
โอ้ สุดๆสุดๆท่องมาอย่างดีคำตอบ
อ๋อ
อันนี้ตัดนะ
ไม่ตายอาจารย์เลียวเลยเลียวเลยอาจารย์
อ๋อไม่ตัด ต่อเลยใช่ไหม continue
ต่อเลยครับผม
คำถามที่สาม
ความจำเป็นของวิชาชีพครูนะครับอาจารย์รู้สึกไงครับ
เพราะอย่างที่พูดมาตั้งแต่แรกแล้วถามว่าครูสำคัญไหมครูเนี่ยถือเป็นสถาบันครอบครัวที่สองของเด็กๆที่เด็กๆเนี่ยจะต้องเจอเกิดมาก็อยู่ในครอบครัวที่หนึ่งที่บ้านใช่ไหมพอโตขึ้นมาก็ต้องเข้ามาที่โรงเรียนมันเป็นสถานที่บ่มเพาะทุกๆอย่างมันเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมเพราะฉะนั้นแน่นอนอ่ะมัน อาชีพครูเป็นความสำคัญอ่ะในการที่จะทำให้เด็กเติบโตไปเป็นคนอย่างไร เด็กเป็นคนอย่างไรสังคมมันก็จะเป็นอย่างนั้นตามมาเพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำคัญของวิชาชีพครูเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไม่ใช่ในเชิงวิชาการอย่างเดียวมันต้องจำเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปหมดเพราะฉะนั้นครูจึงถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญทีเดียว
โอ้โห
ดีไหม
ครับดีครับอาจารย์ดี
โอเคแน่นอน
อันนี้มาคำถามสุดท้ายครับอาจารย์
จำได้ไหม
เหตุการณ์ที่ประทับใจที่อาจารย์ได้เป็นครูมาเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์ประทับใจนี่ประสบการณ์อะไรดีครับ
ต้องบอกว่าประทับใจทุกเหตุการณ์
โอ้โหอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านลบและทางด้านบวก
อ๋อ
เพราะมันก็คือประสบการณ์ประสบการณ์คือการเรียนรู้ไงถ้าประสบการณ์ทางด้านบวกเนี่ยมันก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ
อืม
ประสบการณ์ทางด้านลบเนี่ยก็เอามาเป็นบทเรียนให้ปรับปรุงตัวเอง
อ๋อ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กจะดีเด็กจะร้าย อย่างไรเนี่ยมันล้วนแต่เป็นประสบการณ์และบทเรียนของครูทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กจะเรียนจบเรียนไม่จบมีงานทำไม่มีงานทำทุกอย่างล้วนแต่เป็นประสบการณ์ของทั้งครูทั้งเด็กที่จะต้องมาปรับใช้ในชีวิตของตนเองเพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่ดีของเรา
อ๋อ อืม โอ้โหอาจารย์
โอเคไหม
หล่อนะครับอาจารย์หล่อ
แน่นอนจบยัง
ผมขอตัวอย่างหนึ่งอย่างที่เหตุการณ์ทางด้านลบเนี่ยอาจารย์แบบเจอใครที่มันรู้สึกว่าด้านลบในชีวิต
เหตุการณ์ทางด้านลบเหรอก็เด็กด่าไง
อ๋อเด็กด่า
เด็กด่าคืออาชีพครูเนี่ยคือเด็กด่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องสั่งสอนเขาคือเป็นอาชีพที่คิดว่าถูกด่าว่าเสือกและเจ็บปวดน้อยที่สุด
อืม โอ้โหอาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่สั่งสอนเขาคุณสั่งสอนไปเขารับไม่รับมันเรื่องของเขาแต่ทุกคนมันมีวิวัฒนาการของตัวเองอยู่แล้วเขาไม่เรียนรู้ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเรียนรู้คำของเราเนี่ยมันจะตรึงตราอยู่กับตัวเขาตลอดไป
อือหือ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
ไม่ต้องอย่าร้องดิ
เฮ้ยอาจารย์ซึ้งใจเลย
แมงเข้าตา
อ๋อไม่เข้าตาครับอาจารย์
อ่ะโอเคจบไหมสี่คำถาม
เป็นไงอาจารย์ จบครับอาจารย์
ไม่มีแล้วนะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอกราบเท้าอาจารย์เลยนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องกลับเท้า
นี่อาจารย์
โอ้ย
เท้ากาอาจารย์
โอ้โอเคจบไหม
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์